Fighting out of the blue corner, he is twenty-three years of age, stands one hundred eighty-two centimeters tall, with a fight record of twenty-six fights, nineteen wins. Fighting out of Fairtex, representing Germany, this is Aaron Bjorn.
หนุ่มเยอรมันครับ อารอนบอร์นครับ โอ้วัยยี่สิบสามปีนั่นเองครับ แต่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรวันนั้นต่อยแบบมวยรอบครับรอบชิงชนะเลิศครับ อ่าและซ้อมอยู่แฟร์เท็กซ์ซะด้วยครับความฟิตนี่ไม่ต้องถามครับ
นักชกจากประเทศเยอรมนีครับ Aaron Bourne และคู่ชิงนักชกจากมุมแดง อายุ สามสิบสาม ปีจากขอนแก่นประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ แปดสิบห้า และเสมอ สาม ขอเชิญทุกท่านพบกับเดชฤทธิ์ไกรศิรภพ Boxing from Thailand.
นักชกดีกรีแชมป์จากเมืองหมอแคนจังหวัดขอนแก่นครับ ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งของพี่มาสามารถพยัคฆ์อรุณ เดชฤทธิ์ไกรศิลภพ boxing ครับ อายุอานามนี่สามสิบสามปีครับเขาบอกว่าขิงเนี่ยมันยิ่งแก่ก็ยิ่งเผ็ดก็เทียบได้กับเดชฤทธิ์นี่แหละครับ
For the red corner, Dead Lit from Thailand.
อ่ะดูข้อมูลทั้งคู่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์รอบชิงมวยรอบครับสามสิบสามกับยี่สิบสามสิบปีครับเดชฤทธิ์อาวุโสกว่าส่วนสูงนี่เป็นบอลสูงกว่าสี่เซนติเมตรครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อ่ะมาดูกันเลยครับ แหมเดชฤทธิ์ครับโยกหลบก่อนเลย
แต่ต่อยคู่นะครับเดชฤทธิ์ครับ
อดีตนี้ดังจากการเป็นมวยฝีมือครับปัจจุบันนี้เพิ่มความหนักเข้ามาอีกครับเดชฤทธิ์ เป็นมวยจังหวะฝีมือสายตาดีนะครับเดชฤทธิ์
ยังติดบังนะครับแข้งซ้ายแอรอนบอล
โอ้ดูแกจ้องครับเดชฤทธิ์ กะเอาทีเดียวเลยหรือเปล่าครับ
เก๋าอยู่แล้วครับเดชฤทธิ์ครับอ้าวฮุกซ้ายมาแล้ว
นั่นแหละครับนั่นแหละครับโอ้โหโอ
โอ้ย
้ย โอ้แอรอนไปบวกกับเดชฤทธิ์แบบนี้เดี๋ยวก็เป็นเรื่องครับ
โดนเลยครับฮุกซ้ายครับเซแทแทแทไปกรรมการนับเลย
โอ้ ไปบวกกับแก เดชฤทธิ์นี่แก จ้องอยู่แล้วครับ
อ่ะอยู่ที่เดชฤทธิ์นะครับ จะเร่งไหม
เอาเลยไหมครับเดชฤทธิ์ โอ้ยบวกศอก
โอ้ย เอาโดนหมัดขวาครับมีอาการเลยนะครับแอรอนบอลเจอหมัดชุดนี้เข้าไปร่วงอีกแล้
โอ ย้
ว
ร่วงที่สองแล้วครับ โอ้วันนี้รีบหรือเปล่าครับเดชฤทธิ์ <laughs> มีธุระอะไรที่ไหนหรือเปล่าครับ เก็บเลยไหมครับ
อีกนับเดียวนี้ไปเลยครับมาแล้วครับไม่เลี้ยงแล้วครับเดชฤทธิ์ครับเข้าไปครับสาวหมัดเข้าใส่แต่ตอนนี้โอนไปเอ็นมาครับแอรอนบอล หมัดขวาโดนอีก
เลือกเลยครับอุ้ย
โอ้
เลือกเลยครับเดชฤทธิ์ โอ้ยังเมาอยู่ครับแอรอนบอล โอ้ยังเมาอยู่ครับโอ้ยังยังงนเงียนอยู่
โอ้โหขวาเน้นๆครับไปเลยครับเรียบร้อยครับ
โอ้ยโอ้โห โอ้ไม่ไม่ไหวครับกรรมการต้องโบกครับ มาดูจริงๆครับเดชฤทธิ์
ถ้าอย่างว่าครับอาจารย์บุลเลอร์นี่อยู่ใกล้เหตุการณ์แล้วครับคงจะเห็นเลยครับว่าสภาพแอรอนบอลเป็นยังไง ลูกนี้นี่นับแรกนะครับเซถลาไปครับเจอฮุกซ้ายครับค่อยๆก่อเชือกแล้วก็รูดลงไป
และนี่เป็นนับที่สองครับ ดูครับโหเต็มเต็มกระบาลเลยครับ เนี่ยครับ จังหวะสุดท้ายก่อนกรรมการจับครับ ดูอาการแล้วครับ
ง่ายๆเลยครับวันนี้ครับเดชฤทธิ์ครับนี่ครับหมัดสุดท้ายโอ้โหแค่เซครับกรรมการจับ
We have a winner by way of knockout in round number one, Dedrit
เลย
แล้วก็เป็นฝ่ายเอาชนะ
Krai Sirapop
ทีเค
Boxing Gym from the red corner.
โอ ไปครับ เดชฤทธิ์ไกรศิรภพ boxing ครับโอ้วันนี้โชว์ฟอร์มดุจริงๆครับ ใส่เต็มพิกัดทุกหมัดเลยครับ